พาท่านผู้ชมมาในครัวแล้วนะคะ เมื่อสักครู่นี้เราเดินรอบบ้านได้พืชผักผลไม้มาแล้ว เราก็เลยเอามาตั้งรวมไว้ จริงๆแล้วน้ำปั่นผักผลไม้สมุนไพรของอาจารย์เนี่ย
ค่ะ
มันจะประกอบด้วย 4-5 อย่าง ในอาจารย์ลองบอกท่านผู้ชมที่มีอะไรบ้าง อันดับหนึ่งอาจารย์บอกว่าได้มาจากคุณหมอเขียว ใช่ไหม
ย่าม้าย่านางใบเตย
หญ้าไม้หญ้านางและใบเตย3อันนี้มันจะมีกาก อาจารย์ก็จะนำมาเป็นอันดับแรก เพื่อทำน้ำคลอโรฟีนก่อน จะเป็นน้ำพื้นนะคะ หรือน้ำซุปหรือน้ำพื้นสำหรับที่จะไปปั่นรวมกันกับพืชผักที่เราเตรียมไว้ อันดับแรกอาจารย์ก็จะหั่นอย่างคล่องว่องไวมากก็คือใบเตยย่านางแล้วก็ย่าม้ารวมกัน3อย่างนะคะ เป็นน้ำผัก3อย่างก็คือน้ำคลอโรฟีน จะสังเกตว่าเครื่องนี้ที่เราใช้เนี่ยเป็นเครื่องที่แยกน้ำแยกกากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ปกติถ้าไม่มีเครื่องแยกแบบนี้ก็ใช้เครื่องปั่นธรรมดาเนี่ยแล้วก็มากรองกระชอนก็ได้
อ๋อแต่ถ้ามีเครื่องนี้มันก็จะสะดวกรวดเร็วนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่ากากมันจะแข็งและกระด้างเวลาจะดื่มจะลำบาก
ค่ะจะสังเกตได้ว่า เรา ทุกขั้นตอนนะคะจะเต็มไปด้วยวิตามินเกลือแร่ครบถ้วนและมีคลอโรฟีนอย่างเต็ม 100% อย่างสูตรน้ำผักทั่วไปที่เขาทำกันอยู่นะคะเราก็จะไม่ขาดตกบกพร่องเลย
อุ้ย
เริ่มปั่นแล้วนะคะแป๊บเดียวเองได้ละ ขาดอะไรคะ
จริงๆผิดสูตร ผักคราวนี้เราเริ่มใส่ผักใบก่อนจริงๆผิดสูตรนะหมอ
ไม่เราต้องกรองเอาน้ำก่อนมาใช่ไหมคะสูตรจริงๆคืออะไรคะ
ปั่นผักก่อนเอาผักลงก่อน
อ๋อนั่นก็คือกำลังบอกว่าน้ำผัก3อย่างนั้นเนี่ยเราจะรองรับไว้ สำหรับเป็นน้ำพื้นแต่ว่าผักอื่นเนี่ย
ใช่ ไปใส่น้ำ
ก็จะเป็นพืชผักทั่วไปใช่ไหมคะอย่างที่เราเก็บสักครู่นะคะท่านผู้ชมทบทวนใบมะขามมะกอกแป้ตำปึงผักชีลาวผักชีอ่อมแซบ watercress แล้วก็ผักกระสังนะคะมีหมดเลยวันนี้เรามีรู้สึกจะทานตะวันเพาะงอกด้วยอาจารย์
ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังไม่ขาด ใบชะพลู ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใบชะพลู
เราใส่ผักใบก่อน
ผักใบก่อนค่ะ
ผักพวกนี้ล้างแล้วนะคะ
อือฮึค่ะ เอาหมดนั่นสิ ถึงได้บอกได้เลยว่าครบถ้วนในกระบวนการของผักหลากหลายนับ10ชนิด อันนี้จะต้อง ใช้หมดเลยแม้แต่หอมต้นหอมแล้วก็
ขึ้นช่าย
<laughs> ขึ้นช่ายท่านผู้ชมคงจำสูตรน้ำผักที่โด่งดังในสมัยก่อนได้หลายปีมาแล้วเนี่ยหมอภาระก็จะมีไม่กี่อย่างแล้วค่ะ
ของ ด็อกเตอร์รสสุคน
มีขึ้นช่ายมี
ต้นหอม
ต้นหอมมีไม่มีหัวหอม
หัวหอม
มีมะเขือเทศมีใบผักสลัดแค่นั้นเองแต่อันนี้โอ้โหเป็นกี่เท่า มีด้วยมี สารพัดเอาแครอทใส่ด้วย
แครอทของ
แครอทนี้ไม่ใช่แครอททั่วไปในท้องตลาดซึ่งเขาอาจจะมีสารอะไรเจือปนเราเป็นแครอทที่ไหนคะ
อ่า แครอทของวังน้ำ เขียวเบบี้แครอท
Baby แครอทจาก
วังน้ำเขียวนะคะ
วังน้ำเขียวแหมคุณภาพ เชื่อถือได้เต็มร้อยนะคะ เอาล่ะ นอกจากนี้เอาแล้วนะคะนั่นก็คือพืชผักทั่วไปตอนนี้จะเข้ามาสู่
ตะไคร้ แก่นตะวัน
พืชผักสมุนไพรนะคะ ก็จะมีแก่นตะวันซึ่ง เป็นยาในตัวตะไคร้ขับลมขับปัสสาวะแล้วก็เป็นพืชซึ่งทำให้เลือดลมไหลเวียนดีเนี่ย
ค่ะ
อาจารย์สุวรรณาก็ไม่ขาดอีกอะค่ะ
กระชาย
มีกระชายอีกโอ้โหบำรุงกำลัง
ข่า ขิง
ขิงอีกขับลมอีกแก้ปวดท้องอีก แหมอย่างนี้แล้ว คุณก็เรียกว่าได้ไม่มีโอกาสป่วยเลยเพราะว่ามันมีครบทุกอย่างที่ร่างกายต้องการ แถมอันนี้
มะเขือเทศ
ที่เราเก็บมาสักครู่ป่ะคะ
ใช่ค่ะ
มะเขือเทศนี่บางอย่างนี่เราก็ไม่ได้ทำเองนะคะ
ไม่ได้ปลูกเองปลูกบางทีมันก็ไม่ทันกิน
<laughs> ก็ต้องไปหาจาก ถิ่นที่หรือว่าจากชุมชนหรือ
เนี่ยของวังน้ำเขียวอ่า
จากที่ที่เขาทำแบบไร้สารพิษมา
ใช่ค่ะ
คือท่านผู้ชมคิดดูนะแค่บ้านแค่นี้นะกางแขนแล้วก็พื้นที่เต็มรั้วเนี่ยตั้งแต่ขอบบ้านไปจนถึงขอบรั้วเนี่ยและยังได้ขนาดนี้เนี่ยมันก็เพียงพอแล้วหมอฟรักคิดว่าไปหาจากข้างนอกซึ่งเราอีกนิดหน่อยอะแค่มะเขือเทศ
มะเขือพวงอ่า
ใช่ไหมคะหาจากข้างนอกมีอะไรบ้างคะไม่เท่าไหร่
ไม่
ฝรั่งมะเขือเทศอย่างเงี้ยนะนิดหน่อย 2-3 อย่างแอปเปิ้ล
ค่ะ
นอกนั้นเราทำเองหมดเลยก็เชื่อใจได้
ค่ะ
คือในการรักษาสุขภาพเนี่ยร่างกายจะยินยอมให้มีพิษได้เพียงเล็กน้อยนะคะแล้วเขาก็ขจัดออกทันอันนั้นเราก็จะไม่เป็นพิษเป็นภัยแต่ถ้ามันมีพิษเยอะคุณไปเอามาจากข้างนอกหมดเลยซึ่งไม่รับรองคุณภาพแล้วก็ไม่รับรองสารพิษอันนั้นร่างกายรับไม่ไหวก็จะเกิดการสะสมในร่างกายแล้วเป็นโทษอันนี้อาจารย์นี้ก็ของเราอีกหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะมะเขือพวงของเรา
โอ้เม็ดมันสวยมากเลย สดใหม่ และ มีพลังชีวิตเต็มร้อย อาจารย์คิดดูแต่ละอย่างแต่ละอย่างถ้ามากินทีละอย่างเนี่ยคงจะกินไม่ลงนะคะแต่นี่รู้สึกว่ามีใบมะกรูดด้วย มีทุกอย่างใส่ลงไป เอ๊ะมันจะ รสชาติมันจะเป็นยังไงเนาะดูแล้ว มันก็นึกหวั่นอยู่ในใจนะว่ามันจะมีรสยังไงแต่
อืม
ถ้าเรามีศิลปะในการใช้ผลไม้ซึ่งจะเป็น พืชผักชนิดที่5นะคะหมอฟรักอยากจะสรุปให้ท่านผู้ชมดูอย่างนี้นะคะว่าน้ำผัก3อย่างจากน้ำคลอโรฟิลใบเตยย่านางย่าม้าเราก็จะเอาพืชสมุนไพรขิงข่าตะไคร้กระชายโหระพาสะระแหน่กะเพราพืชผักทั่วไปใบมะขามมะกอกแป้ตำปึงผักชีลาวอ่อมแซบ watercress ผักกระสังแล้วเรายังใส่หอมใหญ่ ใส่ อะไรต่างๆที่เป็นสมุนไพรพืชผักทั่วไปรวมไปแล้วนั่นคือ4อย่างนะคะ3อย่างแล้วเรายังมี ผลไม้ก็คือแอปเปิลเขียวซึ่งเขาก็กินกันส่วนมากเราก็ไม่ขาดเราก็มีแอปเปิลเขียวล้างอย่างดี
ใช่ค่ะ
ขัดผิวด้วยเอาแว็กซ์หรือขี้ผึ้งที่เคลือบไว้ออกให้หมดแล้วเราก็จะกินได้ทั้งเปลือก
แต่แอปเปิลออร์แกนิก
แอปเปิลนี้ก็เป็นแอปเปิลออร์แกนิกด้วย
ไม่ได้เคลือบแว็กมานะ
อ๋องั้นก็ยิ่งสบายใหญ่เลยมั่นใจ
ค่ะ
100% นะคะ อาจารย์ก็เลือกสรรแล้วอย่างดีเป็นตัวอย่างที่ท่านผู้ชมคิดว่า รับรองในงานนี้เรียกได้ว่า 100% เต็มที่เลยของความบริสุทธิ์สดชื่นและ การมีสุขภาพดีด้วย8อจริงๆ <laughs> ไม่เว้นมะนาวมะนาวนี้เอามาจากไหนอะ
มะนาวก็
รู้สึกว่าของเราก็มีนะของชาวบุญนิยมนี่ก็ปลูกมะนาวกันเป็นสวนเลยเป็นไร่เลย
ของเรา ใช่ค่ะ มะนาวของเราเนี่ย
จนบางครั้งเรากินไม่ทันอาจารย์
มะนาวก็พลังบุญก็มีนะคะ
เห็นไหมอะไรอะไรก็ทำเองหมดเพราะฉะนั้นมันก็เชื่อใจได้แล้วผลไม้ที่เราใส่เนี่ยก็เป็นผลไม้ เรียกว่าตามฤดูกาลค่ะ นี่สังเกตว่าตอนนี้กำลังบีบมะนาวลงไปแล้ว แอปเปิลเขียวแอปเปิลแดงไปแล้วแครอทไปแล้ว อีกอย่างหนึ่งเป็นประการที่5ที่หมอฟารักยังไม่ได้บอกและอาจารย์ยังไม่ได้พูด
อะไร
ก็คือเสาวรส นะคะเสาวรสอันนี้มีฝรั่งฝรั่ง
ใส่ฝรั่งไปด้วย
ใช้ฝรั่งไปด้วยค่ะ
เพราะว่าไปลองไปศึกษาสูตรของฟ้าหญิงจุฬาภรณ์น่ะ
ค่ะ
ใส่ฝรั่งใส่แครอท
ค่ะ
ที่ถวายในหลวงด้วย
อ๋อเหรอคะ
ก็เลยว่าเอามาปรับของเราได้
แต่เท่าที่หมอฟรักทราบนะคะสารสกัดจากฝรั่งเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยแก้ภูมิแพ้แล้วก็ช่วยรักษาสุขภาพร่างกายได้เป็นอย่างดีนะคะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเราจะขาดไม่ได้ ค่ะเราจะขาดไม่ได้จริงๆแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ถ้ามีใส่ด้วยยิ่งดี
อ๋อ ใช่ค่ะ
รู้สึกจะล้นแล้วนะคะอาจารย์
จะล้นแล้ว
เรายังมีกล้วยแล้วก็มีสับปะรดอีกใช่ไหมนี่คือผลไม้เหมือนกันสำหรับกล้วยน้ำว้านี้ ได้ใหม่สดได้ยังไงคะ
อ๋อวิธีเก็บถ้าสุกถ้ามันสุกจัดๆนี่ค่ะ ปอกเปลือกแล้วก็ใส่กล่องแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้
แล้วก็ปิดฝาแล้วก็อยู่ในตู้เย็นอ๋อ
ใช่ค่ะ
แล้วเราไม่เอามาหมดนะคะเอามาแค่ครั้งละประมาณ3 ลูกก็พอ
อ่าเอามาแค่สองสามผลเท่าที่เราจะทำ
2-3 ผลแล้วก็สับปะรดก็เหมือนกันเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ฟรีซไว้
ฟรีซไว้จะได้ไม่เหม็นโอ
โอ้โห อาจารย์มันจะไม่ล้นเลยเหรอคะนะ
นิดหน่อยเพราะที่ทำเซตใหญ่เพื่อจะได้พอกองถ่ายดื่มด้วย <laughs> ปกติก็ทำ
<laughs> วัน นี้สบายๆนะท่านผู้ชมสังเกตดูนะ
ปกติทำเซตเล็กกว่านี้ค่ะ
สบายๆวันนี้สบายๆเพราะว่าเราทำเองเราก็กินกันเองนะคะเพราะว่าของดีๆอย่างนี้ไม่ขายนะคะเพราะขายก็ไม่รู้จะคิดราคายังไงมันดีเกินไป
โอ้โห
มันดีเกินกว่าที่เราจะไปแลกด้วยเงินนะคะมันเป็นสิ่งที่มันทั้งคุณค่าของน้ำใจความบริสุทธิ์ความตั้งใจอันแท้จริงแล้วนอกจากนี้ได้ยินข่าวว่ากล้วยออกมาเป็นเครือใหญ่หวี10 หวีเนี่ยยังไปโชว์ในทีวีด้วยใช่ไหม
ใช่
<laughs> ได้ถวายท่านสมณสิกมาศโดยเฉพาะยิ่งพ่อครูด้วยเนาะ
โอ้โห
แหมเป็นความปลื้มใจสุดๆแล้วตอนที่เราไปชุมนุมนะท่านผู้ชมมันเหนื่อยมากเลยนะไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนไม่ค่อยได้หลับได้นอนอ่ะแกนนำก็กระปกกระเปี้ยใช่ไหมพิธีกรก็เหนื่อยเอออาจารย์ได้มีส่วนไปช่วยเขาด้วยได้ยินข่าวว่าเอาไปให้แล้วเป็นไงบ้างไม่รู้
ได้ค่ะโอ้โหทุกคนปลื้มมากบอกว่า
เหรอ
ฟื้นมีพลัง <laughs> โดยเฉพาะ
เออเหรอคะ
ลุงปีชา
เหรอเออ
โหเข้ามากอดนะ <laughs> ปลื้มใจ
เหรอ <laughs> ปลื้มใจจัง เออแล้วค่ะ
เอาน้ำใส่นะ
อันนี้เห็นไหมเอาน้ำคลอโรฟิลมาใส่แล้วนะอ้าวแล้วอาจารย์ไม่ระวัง กากมันเหรอคะอ๋อไม่เป็นไร
เครื่องกรองมันมี
เครื่องกรองมีแต่มันก็อาจจะหลุดลงไปใบเตยหนึ่งใบแล้ว
อัน ไม่เป็นไร
ค่ะ
โหทำเซตใหญ่มาก
<laughs> เอาละนะน้ำคลอโรฟิลก็ไม่ขาดผลไม้ก็ไม่ขาดสมุนไพรก็ไม่ขาด แม้แต่เสาวรสซึ่งเป็น พืชเป็นผลไม้ที่เขานิยมดื่มกันมันบำรุงตับดีมากเลยค่ะ
เหรอ
ทำให้สดชื่นอาจารย์สุวรรณาก็ยังไม่ขาดเลยมันหมดทุกอย่างเลยรวมกันลงอยู่ในเรียกว่า ยังไงคะ 100 in 1 <laughs> ถึงเท่าไหร่ดี เป็นร้อยไหมเนี่ย ไม่ถึงนะนับประมาณ30ก็พอเพราะว่าท่านสมณะเดินดินบอกว่ามีชาวต่างประเทศคนหนึ่งอะไปอยู่ในชุมชนเราอะเขาบอกเลยแล้วเขาก็ทำกินทุกวันนะเดินเก็บผักในชุมชนเราอะนะ
อะไรนะคะ เนี่ย 30กว่าชนิด
โอ้ถ้า30กว่าชนิดแล้วสุขภาพดีไม่มีป่วยเลย ตอนนี้ได้เวลาแล้วปั่นได้เลยไหมคะ
ปั่นได้เลยค่ะ
อ๋อต้อง ยัก
ผสมค่ะ
อ๋อผสม
ผสมให้เข้ากันก่อน
อ๋อนั่นสิอาจารย์ทำไมถึงใส่เกินเพราะว่ามันจะหล่นลงมาแล้วก็พอดี
ถ้าเป็นสูตรข้างนอก ถ้าไม่ใช่นักมังสวิรัติยังดื่มน้ำผึ้งได้ก็สามารถเติมน้ำผึ้งได้
จะให้เอาแก้วมาตั้งไว้นี่เลย
ตูนมาช่วยเอาชิมรสชาติ อืม
ต้องชิมก่อนใช่ไหมคะ ถ้าเป็นที่อื่นเขาจะใส่น้ำผึ้งนะคะอาจารย์
อยากจะใส่ไหมคะสูตรนี้
ไม่อยากใส่ค่ะเรารักษาสุขภาพนี้ต้องพยายามลดน้ำตาลแต่ถ้าใส่บ้าง
โอ้โห
ไม่เกินไปก็ไม่เป็นไรค่ะนิดหน่อย
เหรอคะ
ค่ะแต่ถ้าดีแล้วไหนขอชิมหน่อยได้ไหมคะ
ถ้าเติมต้องเติมนิดหนึ่งอะ มันจะอร่อยมากเลย
ต้องเติมนิดนึงเหรอคะ ค่ะงั้นก็เติมสักนิดนึงเป็นน้ำผึ้ง ก็จะดีนะคะ
แต่อาหมอชิมก่อน ว่า รสธรรมชาติ
100% ดีที่สุดแล้ว
โอ้โหสุดยอดจริง
ใครอยากเติมหวานก็เติมได้เลยนะคะแต่หมอฟรักว่าอันนี้เพื่อสุขภาพดีด้วย8อ
ๆใช่ค่ะ อร่อยจริง
น้ำตาลมีอยู่แล้วนะคะในผลไม้สุกอย่างกล้วยเนี่ยนะคะก็มีแอปเปิลแดงก็หวานค่ะ
ๆค่ะ
เชอรี่บ้านนี้ก็ไม่เปรี้ยวเลยนะคะมีความหวานผสมผสานอยู่ ต่อ หนึ่ง เหยือกเนี่ยสามารถใส่ได้หมดครบเลยเหรอคะเนี่ยทั้งหมด 6-7 แก้วเลยนะ โอ้โห อย่างนี้เนี่ยอาจารย์สุวรรณากับน้องตูนเนี่ยรับประทานดื่มทุกวันเลยป่ะคะ
ทุกวันค่ะวันละไม่ต่ำกว่าสองแก้วสามแก้ว
แล้วก็จะ วันหนึ่งประมาณ2แก้วนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วมีผลเป็นยังไงอย่างนี้ต้องถามน้องตูนนะ
อ๋อไม่เคยเป็นหวัดเลย แล้วก็ไม่เพลีย
นี่คุณแม่ใช่ไหมคุณ
มีพลัง
แม่มีพลังมาก
คุณแม่ก็เหมือนกัน
เดี๋ยวคุยกับน้องตูนดีกว่าเพราะว่าเด็กๆเนี่ยเขาอาจจะมีอะไรของเขาซึ่งแตกต่างจากคุณแม่ขอเชิญน้องตูนค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะน้องตูนเป็นไงรู้สึกว่าชอบใจกับน้ำผักนี่ไหมเพราะว่าบางบ้านน่ะที่หมอไปดูอ่ะลูกเขาจะถูกบังคับไปกินไม่ชอบเลยตั้งแต่แรกแต่เขาก็ต้องกินเพราะแม่สั่ง แต่อันนี้อยากถามน้องตูนนะคะว่ามีความรู้สึกยังไงกับการที่แม่ทำน้ำผักนี้ให้กิน
รู้สึกว่าเป็นคนที่โชคดีมากค่ะ เพราะว่าได้กินอาหารแล้วก็ได้กินน้ำที่สดใหม่ทุกวัน แล้วก็เป็นของที่เราปลูกเองทำเองค่ะ
อู้ดีใจด้วยแล้วน้องตูนชอบมันไหม
มากค่ะ เพราะว่าทานทุกวันเลยได้ทานทุกวันก่อนไปทำงานคุณแม่ก็จะใส่ขวดให้
อ๋อ โอ
แล้วก็ไปทานระหว่างทางทุกวันจะได้ทานค่ะ
้ แล้วน้องตูนมีแต่ความอร่อยชื่นใจพอใจแต่มันมีอะไรที่พิสูจน์ให้เห็นมากกว่านั้นว่ามันดีจริงๆอ่ะมีไหม
มีค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงกับร่างกายของเรานะคะ ก็คือว่า พอทานไปสักระยะหนึ่งเนี่ยจะสังเกตว่าเล็บของเราที่มันงอกมาใหม่อะค่ะ
อืม
มันจะหนากว่าเดิมมาก
อืม
แล้วก็ค่อยๆไล่จนสุดปลายเล็บ
อืม
แต่ตอนนี้ไม่เห็นแล้วนะคะ ก็เชื่อว่าไม่ว่าจะเล็บหรือว่ากระดูกคิดว่าน่าจะแข็งแรงขึ้นนะคะ
อ๋อ อ๋ออันนี้ก็ตรงกับที่ทางแพทย์เขาก็ได้บอกแนะนำไว้นะคะว่าการรับประทานผักผลไม้นะคะโดยเฉพาะยิ่งผักใบเขียวเนี่ยที่มีก้านมีใบที่สีเขียวแล้วก็มีความแข็งอยู่ในตัวของมันนะมันจะมีแคลเซียมฟอสฟอรัสซึ่งทำให้กระดูกและฟันแข็งแรงแล้วก็แสดงออกด้วยเล็บด้วย ขนผมอะไรที่มันแข็งแรงขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นน้องตูนก็ได้รับประโยชน์อันนี้ด้วยทั้งอร่อยด้วยแหม อย่างนี้จะบอกว่าไม่กินได้ยังไงเนี่ยต้องกินทุกวัน
แล้วเป็นหวัดบ้างไหม
แล้วมันมีเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บส่วนตัว
ไม่มีเลยค่ะแล้วก็ไม่เป็นหวัดเลย
อุ้ยไวรัสไม่เข้าเลยเหรอ
ทำไมอ่ะ
ไม่มีเลยค่ะ
อุ้ยกัดไม่ได้เลยสิไวรัสกัดไม่ได้ อย่างนี้ไวรัสที่กำลังโด่งดังมันจะกัดน้องตูนได้ไหมเนี่ย
สงสัยมีภูมิคุ้มกันอย่างดีค่ะ
คุณแม่ต้องขอบคุณคุณแม่มากเลย้นะ
โอ
อนุโมทนากับครอบครัวนี้นะคะหมอฟลาก็มีเห็นว่ามีประโยชน์ท่านผู้ชมมากไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยนะคือบ้านเนี่ยเล็กๆนะไม่ใช่คือบ้านก็ไม่เล็กอะแต่พอสมควรเหมือนบ้านในชุมชนเมืองใช่ไหมแต่ที่ที่สำหรับจะปลูกเนี่ยก็แค่นี้ขอบจาก ขอบในแค่นี้แต่สารพัดเลยเป็นร้อยชนิดเลยอยู่แล้วก็เอามาทำรับประทานได้
อ่า
แล้วก็ผลในสุขภาพก็เห็นชัดเจน ทั้งอาหารอากาศอารมณ์ได้ออกกำลังกายผ่อนคลายจิตใจแล้วแถมได้ช่วยทำบุญอีกด้วยได้ข่าวว่าได้เคยเอาไป
ถวาย
ถวายสมณสิกขมาศไปที่วัด
ค่ะ
ทำบุญ
ได้ถวายพ่อครู
น่าชื่นใจ
มันเป็นกุศลครั้งสุดท้าย ของคนแก่นะ
ค่ะที่สำคัญก็คืออันนี้เรายังไม่พอนะคะ ผู้ที่รับประทานอาหารมังสวิรัตินอกจากน้ำปั่นผักผลไม้แล้วมันจะต้องมีถั่วงาทดแทนโปรตีนที่ขาดไปอาจารย์คิดว่า เราน่าจะนำเสนอท่านผู้ชมในเรื่องของ ธัญพืชนมธัญพืชด้วยไหม
อ่าค่ะ
แต่วันนี้ไม่ทราบว่าจะมีเวลาพอที่จะบอกท่านผู้ชมหรือเปล่านะคะแค่นี้หมอพละก็ชักอยากจะลองแล้ว
แม่มีสาย อยู่ในตู้เย็น มันอยู่ในตู้เย็น
<laughs> ก็คิดว่าน่าสนใจมาก
อยู่ในตู้เย็น
ไม่เป็นไรค่ะก็วันนี้ก็สรุปนะคะว่าอยากจะฝากอะไรท่านผู้ชมซึ่งมีบ้านคล้ายๆอย่างเงี้ยมีขอบบ้านนิดนึงหน้าบ้านนิดนึงที่จอดรถก็เกือบจะเต็มบ้านแต่ว่ามีที่เหลือเนี่ยอยากจะบอกอะไรท่านผู้ชมเดี๋ยวน้องตูนฝากด้วยนะให้คุณแม่ฝากก่อน
เออก็คิดว่าในพื้นที่ที่เรามีอ่ะแม้มันจะนิดเดียวก็พยายามปลูกเพราะว่ามันเหมือนสิ่งมีชีวิตนะต้นไม้มันอยากจะขึ้น <laughs> เราปลูกมันนะมันพยายามจะขึ้นแม้เราไม่ค่อยได้ดูแลมันก็ขึ้นสมัยก่อนก็ปลูกผักทั่วๆไปนะ
ค่ะ
เป็นเหมือนผักอีเดียดน่ะ แต่พอมาหลังจากปลูกพืชผักสมุนไพรผักพื้นบ้านมันดูแลง่ายไม่ต้องดูแลมากมันก็เป็นประโยชน์
<laughs>
ต่อสุขภาพและก็ร่างกายส่วนสูตร น้ำผักเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมของบริบท
ตามฤดูกาล
ฤดูกาลและก็ความเหมาะสมของสภาพแวดล้อมนะคะ
ค่ะ แล้วข้อสำคัญน้องตูนแม่รู้สึกว่าทำขยะด้วยใช่ไหมเป็น3อาชีพกู้ชาติด้วยในตัว
ใช่ค่ะ
กว่าจะได้อย่างนี้ต้องบำรุงดินทำขยะแล้วในบ้านนี้มีการทำขยะไหม
มีค่ะห
ทำปุ๋ย
มักค่ะ หมักขยะหมักปุ๋ยเพราะนั้นเศษพืชผักผลไม้เราจะไม่ทิ้งเด็ดขาด
อ๋อ ก็จะไม่ทิ้งเลย โอ้ถ้าเวลาเหลือนะคะท่านผู้ชมอยากจะบอกท่านผู้ชมว่า เราจะต้องทำให้ครบวงจรของการหมุนเวียนของสุขภาพก็คือดินที่เราได้มาเป็นดินที่ดีเป็นดินอินทรีย์แล้วก็เราก็ทำเองแล้วเราก็ยังเอาไปทำเป็นอะไรนะคะหมักเองแล้วก็ทำเป็นปุ๋ยด้วยตัวเองแล้วก็ปลูกพืชด้วยตัวเองก็เป็น ขยะกสิกรรมธรรมชาติแล้วก็เป็นปุ๋ย
อืม
นะคะ มันก็เลยครบวงจรทีนี้น้องตูนฝากอะไรกับท่านผู้ชมในฐานะ
ค่ะ
น้องตูนเป็นเด็กรุ่นใหม่นะคะ รุ่นอะไรนะคะก็เรียกรุ่นอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมหรือรุ่นสื่อออนไลน์เยอะแยะเนี่ย น้องตูนรู้สึกไหมว่าการสัมผัสกับคลื่นพวก ไม่ว่าเราจะใช้อินเทอร์เน็ตใช้อะไรเนี่ย หรือแม้เครื่องมือถือเนี่ยเราจะอ่อนล้า แล้วเราแก้ด้วยอะไร หรือมีความรู้สึกยังไงบอกท่านผู้ชมไปเลย
ก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆที่เราทำได้ในบ้านนะคะ ทุกคนที่มีพื้นที่อย่างที่บ้านเนี่ยมันไม่ได้มีเยอะเลยแค่นิดเดียว เราก็สามารถที่จะทำได้แล้วสิ่งที่ได้มาเนี่ยมันก็จะช่วยเราแล้วก็ช่วยโลกด้วย
โอ้โห
ไม่ไปทานขยะที่ไหน
โอ้โห ไม่ทานขยะที่ไหนโอ้โหฟังแล้วโอ้โหแล้วแทบจะหูเลย แสดงว่าอาหารข้างนอกนี่เป็นอาหารขยะหมดเลยเหรอคะน้องตูนโอ้โหแต่ว่า เอานะคะท่านผู้ชมคะได้เห็นตัวอย่างอย่างนี้แล้ว ท่านที่ปลูกไม้ประดับเอาไว้สวยงามก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอแทรกเล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะเป็นผักกระสังผักกะเพราหรือว่าพวกอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยถ้าสนใจ อยากจะรับโทรศัพท์ไหม <laughs> เผื่อว่า หรือไม่งั้นท่านก็แค่ดูภาพซึ่งทางทีมงานของบุญนิยมทีวี
อ่า
ส่งไปก็คงจะเห็นแล้วนะว่ามีอะไรบ้าง ก็ลองไปทดลองปลูก เราไปเอาพืชพันธุ์มาจากไหนบ้างคะบอกตรงนี้ก็ได้เผื่อท่านผู้ชมสนใจจะไปเอาพืชพันธุ์ที่ไหนบ้างคะ ไปหาซื้อมานะมาปลูกอ่ะ
ไปหา
หาที่ไหน
บางทีก็ซื้อบางอย่างก็ญาติธรรมให้
เออ อ๋อ
ที่เป็นพืชผักสมุนไพรแล้วก็พอเรามีเราก็แบ่งคนที่เขาอยากได้
ค่ะ แล้วจริงๆได้รับการปรึกษาได้รับคำปรึกษาจากนักกสิกรรมธรรมชาติของชาวบุญนิยมคือใคร
อ๋อใช่
ที่มาช่วยดูแลก่อนที่จะ
อะ
สร้างสวนรอบบ้านเนี่ย
อ๋อตอนแรกอาธงชนะพรหมิ
อืมเหรออ๋อ
ท่านมาช่วยดูแลที่สวนเกษตรที่โรงเรียนตอนนั้น
อ๋ออาจารย์อยู่โรงเรียนทำงานเป็นครูที่โรงเรียน
ที่ยังทำงานอยู่ ท่านก็มาช่วยติดสปริงเกอร์แล้วก็สร้างระบบน้ำโดยไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายทางผู้บริหารก็ศรัทธาอโศกนะว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาเป็น
ให้คำแนะนำเหรอมาเป็นวิทยากรให้โรงเรียน
ใช่ เป็นวิทยากรให้โรงเรียน
แล้วก็ทำรอบโรงเรียนให้เป็นพื้นที่สีเขียว
ใช่ค่ะ
มีพืชผักสมุนไพรเอาไปใช้กินได้
ใช่ค่ะ
แล้วอาจารย์ก็เลยต่อมาทำที่บ้านใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็มี
อืมแหมเยี่ยมเลย
ค่าดิน
ครู อาค่าดิน
ใครอาค่าดินใคร
อาค่าดินอาจารย์ค่าดิน
อ๋อ อาจารย์ค่าดิน
มาช่วยแนะนำแล้วก็พวกญาติธรรมเราอ่ะ
อืม อาจารย์ค่าดินที่อยู่บ้านราชตอนนี้นะ
ใช
ใช่
่
โหดีจังเลยอ่ะ
แล้วก็รวมถึง น้องประเจือ
อ๋อ
ลุงชัย
ลุงชัยก็ช่
ลุงชัยก็มาช่วยก็สังเกตว่า
วยแนะนำ
จริงๆแล้ว
กลุ่มญาติธรรม
จริงๆแล้วมันเป็นพลังรวมของญาติธรรมหรือชาวบุญนิยมที่ช่วยกันผลักดันลำพังแต่ตัวเราเองหมอพลักษ์ก็คิดนะ
ค่ะ
ประชาชนที่มีพื้นที่แบบนี้ วันวันเช้าก็ออกไปทำงานค่ำก็กลับมาบ้านจะมีเวลาไหนมาปลูกเสาร์อาทิตย์ก็มัวแต่ไปศูนย์การค้า
อืม
แต่
แต่ที่บ้านนี่มาทำเองหมดนะ
อืม
หมายความว่าท่านให้ความรู้ตอนที่โรงเรียน
เขาให้คำแนะนำ อ่าอ๋อ
แต่ที่บ้านเนี่ยเอาความรู้นั่นนะมาปรับทำเองคนเดียวเลย
โอ้โห แสดงว่าไม่ใช่ว่าให้ท่านผู้เชี่ยวชาญที่มาทำให้นะ
อ๋อไม่ ไม่ทำเอง
โอ้โห นี่ก็เป็นตัวอย่างเต็มที่เลยได้ดีอย่างยอดเยี่ยมเลยท่านผู้ชมว่า
อ่า
ทำได้ค่ะ เราทำได้ง่ายมากไม่ยากเลย
ใช่
แม้ว่าเราจะเป็นชุมชนในเมืองมีบ้านเล็กน้อยเพียงแค่นี้ มีที่ดินเล็กน้อยแค่นี้ก็สามารถทำได้
ค่ะ
ค่ะ
ประโยชน์สูงประหยัดสุดค่ะ
ไป ค่ะ สุดท้ายก็อยากจะบอกท่านผู้ชมว่า มีนมธัญพืชหรืออาหารโปรตีนที่เราชาวมังสวิรัติจะต้อง ดื่มหรือรับประทานทุกวันด้วยนะคะ ไม่ใช่มีแต่น้ำผักผลไม้ ก็ทิ้งท้ายไว้ว่า
มันก็ต่อได้
เราอาจจะมีการ
ต่อได้
เรียนเชิญทั้งสองท่านเนี่ย
ก็ไม่ได้เตรียม
มาทำนมธัญพืช ซึ่งประกอบด้วยโปรตีนแทนเนื้อสัตว์ ซึ่งประกอบด้วยถั่วหลากหลายและมีงาด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
มาเป็นอาหารโปรตีนเพื่อทดแทนเหล่านั้น
งาข้าวงอก
วันนี้และทดแทนโปรตีนเหล่านั้นจากเนื้อสัตว์
ค่ะ
ค่ะ ขอขอบพระคุณอาจารย์สุวรรณาสุมนทาและก็น้องตูนเป็นอย่างยิ่งนะคะ ท่านผู้ชมคะแม้เราจะไม่บอกโทรศัพท์ แต่ท่านก็คงทำได้นะคะ ไม่ยากเลย อย่าลืมนะคะ 5 อย่างก็คือน้ำสมุนไพรนะคะ และพืชผักทั่วไป แล้วก็อย่าลืมเสาวรส อย่าลืมน้ำโคโรฟีนของคุณหมอเขียวหรือของผู้ที่ใช้โคโรฟีนทั้งหลาย ที่สำคัญก็คือมีใจที่ตั้งใจจริง ที่จะรักษาสุขภาพเพื่อจะได้มีสุขภาพดีด้วย 8 อ เรา3คนขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ จะได้ไปดื่มน้ำผักรสดีกันสักทีค่ะ ขอบพระคุณมากเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
อย่าเพิ่งครับหมออย่าเพิ่งจับผมขอถ่ายก่อน
<laughs>